สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่ 17 มกราคมนะคะ วันนี้นะคะ อากาศทางบ้านวันแบบเย็นมากๆนะคะ แล้วก็หนาวหนาวนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้วันจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอของวันจนจบคลิปเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็อเมริกาตอนนี้นะคะ หาคนทำงานยากมากเลยนะคะ เหตุผลก็คือโควิดนะคะ คือพนักงานหลายๆท่านนะคะมีการติดโควิดนะคะ ก็ทำให้ขาดพนักงานนะคะ ในการทำงานนะ อย่างเช่นโรงพยาบาลนะคะ nursing home healthcare ต่างๆนะคะ รวมไปถึงนักบินด้วยนะคะ คือพนักงานนะถ้าติดโควิดปุ๊บนะคะ ก็ต้องมีการกักตัวใช่ไหม ก็ทำให้ไม่มีพนักงานนะคะ ในช่วงนี้คือหายากนะ คือทุกคนกักตัวแล้วก็ขาดไปเป็น 2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ โอมิครอนนะคะทำให้ติดง่ายนะคะ แล้วก็ติดไปเร็วมากนะคะทำให้พนักงานหลายๆคนต้องกักตัวอย่างที่วันบอกนะคะ ตึกใกล้ๆวันนะคะ ที่ทำงานก็มีการติดโควิดนะคะ หลายคนเหมือนกันนะ ก็ต้องส่งกลับบ้านนะคะ ก็ไปกักตัวก็ทำให้พนักงานขาดนะคะ ไม่มีคนทำงานในตึกนั้นนะคะ คือพนักงานก็ต้องช่วยกันนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่หาคนทำงานยากมากนะคะ ช่วงนี้ก็คือร้านอาหารนะคะ ที่วันเคยทำงานนะคะ แฟนวันบอกว่ามีบางคนนะมาสมัครงานก็มาถามว่าร้านอาหารน่ะสมัครงานไหม รับสมัครพนักงานไหม ทางร้านก็ตอบไปว่าช่วงนี้เรารับพนักงานเต็มแล้ว ตอนนี้ยังไม่รับ คนที่ไปสมัครก็บอกว่าดี เขาก็ไม่ได้อยากต้องการจะมาสมัครงานเพื่อทำงานจริงๆ เขาแค่อยากจะมี record นะคะ เพื่อจะรับเงินผู้ว่างงาน เขาว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่ทำงานของวันนะคะ ก็มีคนมาสมัครงานนะคะ 2 คน ซึ่งเราก็มีการเรียกสัมภาษณ์นะคะ 2 วันนะคะ ติดต่อกันนะคะ คนหนึ่งสัมภาษณ์ 4 โมงครึ่งนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งสัมภาษณ์บ่าย 3 วันปกติเลิกงานบ่าย 3 นะคะ ก็ต้องนั่งรอจนถึง 4 โมงครึ่งเพื่อจะสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอถึง 4 โมงครึ่งนะคะ เขาก็ไม่มานะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สมัครแล้วก็เรียกสัมภาษณ์ตอนบ่าย 3 นะคะ ก็ไม่มาอีกนะคะ ก็รวมๆแล้วก็คือคนที่สมัครงานไว้นะคะ เขาสมัครเพื่อจะเป็น record เพื่อจะรับเงินผู้ว่างงานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าหาคนทำงานยากมากนะช่วงนี้ทุกคน แล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ วันก็ถามนะคะ คนที่รู้จักนะคะว่าทำไมถึงไม่อยากทำงาน ในช่วงนี้นะคะ เขาก็บอกว่า เขา ไม่สามารถจะใส่หน้ากากได้ทั้งวันนะคะ เพราะว่า มันหายใจลำบากนะคะ แล้วก็เขาบอกมันต้องตรวจโควิดอะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ สรุปแล้วนะคะ บางเหตุผลก็คือ1นะคะ เขาไม่อยากใส่หน้ากากนะคะ ทั้งวันเขาก็เลยไม่อยากสมัครงานนะคะ ก็เลยทำให้ ขาดพนักงานในการทำงานนะคะ แล้วก็ คนที่ไปสมัครงานจริงๆ เขาก็ไม่ได้ต้องการจะทำงานนะคะ เขาสมัครเพื่อเป็น record เพื่อจะรับเงินผู้ว่างงานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับทำไม ทางนี้นะคะ ไม่ค่อยมีคนทำงานแล้วก็ขาดคนทำงานนะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ วันได้พูดถึงว่าวันจะอัปเดตเกี่ยวกับ เงิน UBI นะคะ Universal Basic Income นะคะ ว่าตอนนี้ รวมๆแล้วมีรัฐไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี city ไหนบ้าง เมืองไหนบ้างนะคะ ที่จ่ายนะคะ เงินตัวนี้นะคะอยู่ ก็มีอัปเดตนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 34 city นะคะ ที่ เขามี การจ่ายเงิน UBI ตัวนี้นะคะ ก็จ่ายอยู่ที่ 300 ถึง 1,200 เหรียญต่อ เดือนนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่ามีรัฐไหนมั่งเนาะ ก็เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะ ก็ไล่ลงมาเนี่ย จริงๆ รัฐหรือ state นะคะ ที่ตามรายการนี้นะคะ วันเคยทำวิดีโอไปบ้างแล้วนะคะ เป็นรัฐเป็น city ไปนะคะ แต่อันนี้เขาจะรวมมาเลยนะคะ ว่ามีอันไหนบ้าง แล้วมีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น 阿拉斯ก้านะคะ ก็จะมีเขาจะบอกเลยนะคะ ว่ามีโปรแกรมชื่อนี้ชื่อนี้นะคะ แล้วก็จ่ายเป็นกี่ปีกี่เดือนอะไรประมาณนี้แล้วจ่ายจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ อย่าง阿拉斯ก้านะคะ เขาก็จะจ่ายให้กับคนที่阿拉斯ก้าเป็น阿拉斯ก้า resident นะคะ แล้วก็จะจ่ายอยู่ที่ 1,114 เหรียญนะคะ ในปี 2021 อันนี้ก็น่าจะจบไปแล้วนะคะ อันนี้มันเคยลงไปแล้วนะคะ วิดีโอก่อนๆโน้นจำไม่ได้นะทุกคน <laughs> แล้วก็มาทางแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็จะมี เมืองคอมตันนะคะ ก็จะมี จ่ายตั้งแต่ เดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ 2020 จนถึง ปีนี้นะคะ ปี 2022 จำนวนเงิน 1,800 เหรียญนะคะ จ่ายทุก 3 เดือนเป็นเวลา 2 ปีนะคะ ก็ลองบีชของแคลิฟอร์เนียนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแคลิฟอร์เนียหมดเลยนะคะ แต่พูดถึงเงิน UBI นะคะ เขาไม่ได้จ่ายให้คนจำนวนเยอะนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ วันคิดว่าน่าจะต้องไปสมัครนะคะของ city นะคะ ที่เขา เปิดให้นะคะ ก็อย่าง Long Beach นะคะแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาก็จะจ่ายอยู่ 500 เหรียญต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา 1 ปี ก็จะมีจำนวนนะคะที่เขาระบุนะคะ 500 500 family นะ มันคิดว่า Los Angeles แคลิฟอร์เนียนะคะก็ 1,204 เหรียญนะคะต่อเดือน อันนี้นะคะก็ให้สำหรับ 150 ท่านที่อายุ 18-24 นะคะ ก็จะได้รับ benefit ตัวนี้นะคะ ลอสแอนเจลิสอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นตั้งแต่มกราคมนะคะ จนถึงปีที่แล้วนะปีนี้มกราคมปีนี้นะคะ จนถึงปีหน้านะคะ ก็อันนี้ 1,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา 1 ปีนะคะ ก็จะมี 3,000 คนที่เขาจะให้เข้าโปรแกรมก็ประมาณ 3,000 ครอบครัวนะ มันคิดว่าก็มันจะมาตามนี้นะคะ ก็คือโปรแกรมทั้งนี้นะเดี๋ยววันจะ feed ให้นะคะ อย่าง Marin County นะคะแคลิฟอร์เนียอีกแล้วนะคะ ก็ปี 2021 จนถึง 2023 นะคะ 1,000 เหรียญต่อเดือนเป็นเวลา 2 ปีนะคะ เนี่ยเขาจ่ายไม่ได้ให้แบบคนเยอะอะไรนะคะ อย่างที่วันบอกนะคะ โปรแกรมตัวนี้วันคิดว่าน่าจะไปสมัครในเมืองที่เขาให้นะคะโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนียอีกแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ จ่ายตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะคะ 2020 จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ 500 เหรียญต่อเดือนเป็นเวลา 18 เดือนนะคะ ก็ 600 นะคะ ผู้เข้าร่วมนะคะ ก็ตามนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแคลิฟอร์เนียทั้งนั้นเลยทุกคน แต่ว่าจำนวนที่ให้นะไม่ได้เยอะนะคะ ตาม city ต่างๆนะคะ เนี่ยใครที่อยู่ city ตามนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปสมัครดูนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ South San Francisco นะคะ แคลิฟอร์เนียอีกแล้วทุกคน เนี่ย รู้สึกว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะคะ ในเป็นเมืองเป็น city นะคะ Santa Clara County นะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่ June ปีที่แล้วนะคะ จนถึงปีนี้นะคะ ก็ up to 1,000 เลยนะคะ ต่อเดือน 2,400 ถึง 2,500 นะคะ คนนะคะ แล้วก็ Stockton นะคะ แคลิฟอร์เนียแล้วดูสิทุกคนนะคะ คือก็ค่อนข้างเยอะนะ 34 city เลยนะคะทุกคนก็มีฟลอริดามานิดนึงนะคะ ก็คือฟลอริดาอ๋อมองไม่เห็น <laughs> Granville ใช่ไหมเขาอ่านว่า Gainesville นะคะฟลอริดานี่ก็จ่าย 1,000 เหรียญนะคะ 600 เหรียญต่อมัน สำหรับ 11 เดือนนะคะ ก็ให้ไม่เยอะนะคะจำนวน 115 อะไรประมาณนี้นะคะ ชิคาโก อิลลินอยนะคะ วันเคยลงคลิปไปนะคะ ตัวนี้ก็จ่ายตั้ง 500 เหรียญต่อเดือนนะคะ ให้กับ 5,000 ครอบครัวที่มี low income นะคะ ต้อง มีรายได้อย่างน้อยนะ35,000 เหรียญต่อปีนะคะอันนี้อิลลินอยเนี่ยตอนนั้นมันลงคลิปไปนะคะ ก็ จ่ายเยอะเหมือนกันนะ5,000 กว่าครอบครัวนะคะ เนี่ยค่ะอินเดียนาแกรี่นะคะ ก็ 500 เหรียญต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา 1 ปีนะคะ มันก็จะอาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า จะได้ ทุกคนจะได้เห็นหน้าจอนะคะ จะได้ดูได้เนาะ ลุยเซียนานะคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Shreveport ใช่ไหม Shreveport ลุยเซียนานะคะ ก็จ่าย up to 600 เหรียญต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา 1 ปีนะคะ 100 single parents นะคะ Massachusetts นะคะ Cambridge ใช่ไหม อันนี้ก็ 500 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 18 เดือน June ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะ ธันวาก็ยังจ่ายอยู่นะคะ อันนี้ก็แมสซาชูเซตส์เหมือนกันนะคะ เยอะเหมือนกันนะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ แมสซาชูเซตส์อีกแล้ว <laughs> อะไรลินใช่ไหมเดือน 400 เหรียญต่อเดือนนะคะ อันนี้ยิ่งน้อยน่ะ ให้กับ 15 ท่าน ใช่ไหม แล้วก็เซนต์พอลมินนิโซตานะคะ ก็ให้ 500 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 18 เดือนนะคะ แจ็กสัน มิสซิสซิปปีนะคะ ก็ 1,000 ต่อเดือน เป็นเวลา 1 ปี อันนี้ก็น้อย 110 ครัวเรือน low income African American Mother นะคะ Santa Fe นะคะ New Mexico 400 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 1 ปีนะคะ Houghton Hudson นะคะ นิวยอร์กก็ให้เหมือนกันนะคะ แต่น้อยอะจำนวนน้อยมันให้ไม่ได้ทุกคนนะคะ ต้องไปสมัครอย่างที่วันบอกนะคะ ลองเข้าไปสมัครตาม city ที่เห็นเนี่ยนะคะ นิวยอร์กนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าจำนวนที่ให้ไม่ค่อยเยอะนะคะ North Carolina นะคะ เชอโรกีใช่ไหมเชอโรกีไทย โอ้ เยอะจัง 4,000 ถึง 6,000 ต่อปี ต่อปี อ๋อ ต่อปี นึกว่าต่อเดือนเยอะนะคะ <laughs> ดูแฮมเนี่ยวันก็เคยลงไว้แล้วนะคะ วิดีโอมาจาก North Carolina นะคะ 500 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 1 ปีนะคะ พิตสเบิร์กมันก็เคยลงไปนะคะ เพนซิลเวเนียก็เคยลงไปเหมือนกันนะคะ เนาะทุกคน ก็ยังดีนะเขามีการให้อะ คือจำนวนไม่เยอะนะคะ หมายถึงว่าจำนวนคนที่ให้นะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเงินก็ค่อนข้างอันนี้อยู่ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วก็ช่วงโคโรนานะคะ ช่วงโอมิครอนนะคะ ทาโคมาวอชิงตันนะคะ ก็ตั้งแต่ธันวาปี 2021 จนถึงธันวาปี 2022 500 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 1 ปีนะคะจำนวนที่ให้ก็ประมาณ 110 ครอบครัวนะ เนาะทุกคนก็จะเป็นตามนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาอัปเดตช้าๆเนิบๆหน่อยนะคะก็ใครที่อยู่ใน city ที่เราดูกันมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ เขาให้ไม่ค่อยเยอะคนนะคะ ทุกคนเงิน UBI นะคะ ก็ลอง search เข้าไปนะคะ แล้วก็ลองไปสมัครดูนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ